หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจทั้งการประมงและธุรกิจทางด้านยานยนต์ ชูเกียรติ ปิติเจริญกิจได้มองกลับมาที่การให้ความช่วยเหลือชุมชนและสังคม โดยเขาได้ก่อตั้งมูลนิธิชูเกียรติ ปิติเจริญกิจขึ้น เพื่อมอบทุนการศึกษาแก่เด็กที่เรียนดี เด็กยากไร้ และเด็กด้อยโอกาส เนื่องจากว่าเมื่อตอนสมัยเด็กๆ ตัวเขาเองไม่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน เพราะฐานะทางบ้านยากจน ดังนั้นเขาจึงชดเชยในสิ่งที่ขาดไปในช่วงชีวิตของวัยเด็ก ด้วยการให้ผู้อื่นได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ โดยในทุกวันที่ หก มกราคมของทุกๆปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขา มูลนิธิชูเกียรติ ปิติเจริญกิจ จะมีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชน พร้อมทั้งแจกจ่ายอาหารและสิ่งของแก่คนยากไร้ด้วย
ผมเกิดมาลำบากอยากครอบครัวผมยากจนใช่ไหม เด็กๆบางทีก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง ใช่ไหม ญาติญาติมั่งเพื่อน คนข้างบ้านมั่งอะไรมั่งทีเขาก็ช่วยเหลือเราบ้างอะไรบ้าง แล้วผมก็ทำให้ผมมีความคิดว่าเออ คนพวกนี้เขาดีมากนะให้เราลำบากนี่เขามาช่วยเรานะ ถ้าเราโตขึ้นมาเมื่อไหร่ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะให้คนอื่นเขาบ้าง ใช่ไหม อันนี้แหละครับที่ผมทุกวันนี้ที่ผมผมมีโอกาสที่จะให้อะไรเขาได้ผมก็ให้
คุณชูเกียรติได้เขียนไว้ในหนังสือที่ระลึกพิธีเปิดตึกผู้ป่วยพิเศษ ชูเกียรติ ปิติเจริญกิจของโรงพยาบาลปัตตานีว่า ในช่วงวัยเด็กแม่ของเขาได้เสียชีวิตลง และเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน ประกอบกับอยู่ในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา ทางบ้านจึงไม่มีเงินพอที่จะจัดงานศพแม่ แต่ก็มีญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่ได้เรียรายทรัพย์สิน
ทำยังไงบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมทุกคนอยู่มันก็ต้องอยู่ด้วยความระวัง
ช่วยจัดงานศพจนแล้วเสร็จ เขาจึงรู้สึกสำนึกถึงบุญคุณและความลำบากของคนยากจน ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเขาจะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นการขับรถส่งผู้ป่วย หรือนำศพผู้เสียชีวิตไปส่งตามบ้านหรือวัด
ก็ผมก็มีขยายงานไปที่อื่น
รวมทั้งการบริจาคเงินก่อสร้างตึกผู้ป่วยพิเศษ ชูเกียรติ ปิติเจริญกิจของโรงพยาบาลปัตตานีด้วย
ตึกชูเกียรตินี่ทั้งตึกทั้งไอ้เครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆนะ ก็ตกประมาณสักณปัจจุบันนะตอนแรกทำมันก็ถูกหน่อยนะ ปัจจุบันก็ตก สามสิบแปดล้านกว่า สามสิบแปดล้านกว่าผมก็ตอนแรกผมตั้งตั้งงบประมาณไว้สี่สิบล้าน ทำสามสิบแปดล้านกว่ามันไม่หมดผมไปสร้างสะพานให้โรงพยาบาลอีกสะพานหนึ่ง ข้างหลังโรงพยาบาลนะ คุณไปดูมันเป็นพื้นที่สอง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 ผืนเดี๋ยวก็ต้องมีสะพานข้ามกัน นะข้างหลังโรงพยาบาลนะก็ไปทำสะพานให้อีกสะพานหนึ่งสองล้าน ก็ก็เป็นสี่สิบล้านเศษ
แม้ว่าปัจจุบันเขาจะมีฐานะร่ำรวย เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างในพื้นที่ภาคใต้ แต่เขาก็ยังคงทำงานหนักตลอดทุกวัน รวมทั้งคอยเอาใจใส่พนักงานในบริษัทเหมือนลูกเหมือนหลาน หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่มาให้การอุดหนุนอย่างเป็นกันเอง ดังนั้นเขาจึงได้รับการเคารพนับถือจากพนักงานและลูกจ้าง ตลอดจนผู้คนที่รู้จักทั่วไป และนี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตของผู้ที่สามารถสร้างตนเองจากศูนย์ จนมีฐานะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะทดแทนผู้คนซึ่งได้โอกาส และสังคมที่เคยให้ความช่วยเหลือ และให้โอกาสเขาในการทำมาค้าขายประกอบธุรกิจมาจนถึงปัจจุบัน อดุลเดชมาเสมถ่ายภาพ เกชาโสภาวนัททีมข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลารายงาน